ครสั้น FC เรื่องพาน้องเล่นไฟ ตอนเดียวจบจะเป็นไง ไปชมกันเลยค่ะ นี่ลูกๆดู แบบแม่ไปทำงานก่อนนะเลี้ยงดูน้องด้วย โอเคไหม เดี๋ยวแม่กลับมาบ่าย 3:30นะ อย่าซนกันล่ะ โอเคครับแม่ โอเคค่ะแม่ จ้ะจ้ะจ้ะไป จะไปกันเลย เดี๋ยวแม่ลืมกระเป๋าแม่ลืมกระเป๋า แม่ไปแล้วนะจ๊ะ ไป ขับรถไป เฮ้ย เอาน้องมานอนทำไม ตรงนี้เป็นที่นั่งไม่ใช่ที่นอน ถ้าอยากนอนก็ไปนอน ด้วย นอนบนเตียงเลย นอนสักทีไปเถอะพี่ เล่นอะไรดีอ่ะพี่ กินข้าวก็ยังไม่ได้กิน หิวก็หิว ทำยังไงดี ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ ไหนดูในตู้เย็นสิ ไม่มีเหมือนกันนะทำไงดีอ่ะ เฮ้ย เล่นอะไรดีเนี่ย เฮ้ย ฉันเหนื่อยมากเลย จะเล่นอะไรดีก็ไม่รู้ แบบแม่ไม่อยู่บ้านแล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้ ฮ่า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  ไปเล่น ต้นหญ้าแม่ไปเล่นอะไรก็ได้หมด ไปเหยียบต้นหญ้าแม่ที่แม่ปลูกไว้ตั้งนานแสนนาน เล่นเครื่องสำอางแม่ดีกว่า มาแต่งหน้าให้น้องกันตอนน้องหลับ สวย สวย 100% น้องกำลังหลับอยู่เลย พี่เบาๆนะ เดี๋ยวน้องตื่น ไปไปไป ไหนดูสิมีเงินด้วย ขอเก็บหน่อยละกัน อุ้ย สวยทั้งนั้นเลย ไปแต่งไปแต่งไปแต่ง พี่ทา แก้มนะหนู ทาตาเอง โอเค ใส่คอน <laughs> หนูใส่คอนแทคเลนส์เองนะจ๊ะ ชิบชิบชิบเลือกเป็นสีฟ้าละกันเอ้ยสีชมพูดีกว่า โอเคพี่มาปัดแก้มเร็ว หนูเสร็จแล้ว ไปไปไป ถึงตาพี่แล้ว โอ้โอเคโอเค เดี๋ยว ชิบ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  ชิบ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 เดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้ว ทาตาแทนละกันเนอะ ไป สวยงาม เสร็จแล้ว <laughs> สวยมากเลย <laughs> สวย ดูดิ โคตรสวยเลย เล่นอะไรดีโรสตี้ มาเล่นกับข้าวกันไหม แบบใช้ไฟจริงอะ โอ้ หนูก็กำลังพูดอย่างนั้นเลยมาเล่นกัน <laughs> ทำอะไรดีไปสำรวจในตู้เย็นก่อน โอ้ มีผักคะน้าอยู่ แต่ไม่ชอบกินน่ะ เรามาทำกับข้าวอะไรดีนะ ซูชิไหมล่ะพี่ ซูชิเหรอแล้วเธอคิดว่าเราจะทำเป็นเหรอ ก็ลองดูนะ นะ มาเราลองมาดูกัน โอเค เดี๋ยวเธอเป็นคนใส่แป้งนะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนทอดแป้งเอง โอเคไหม โอเค โอเค ไม่เอ้ยพี่หนูไม่อยากกินอ่ะ หนูอยากกินต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งเหรอ ไหนดูซิว่ามีไหม เอ้ามีเป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งนะ ของโปรดเลยใช่ไหม มาเดี๋ยวฉันต้มให้ แบบใช้ไฟจริงนะ เอาหม้อมาก่อน พี่เคยเรียนมาอ่านกับคุณครูจี๊ด เปิดแก๊สให้สุดเลยพี่ จะได้ร้อนๆ โอเค ได้เลย สุดเลยนะ ใช่ใช่ใช่ ปลาบ เดือดเดือด มันไฟแรงเกินอ่ะพี่ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปดูน้องกันเถอะ ว่าน้องแต่งหน้าเป็นยังไงบ้าง ไปไปไป <laughs> โอ้ my god สวยเวอร์เวอร์ ตื่นได้แล้วไอ้พัก ตื่นเดี๋ยวนี้ ไม่ตื่นเหรอ โอ้หน้าสวยมากๆเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตื่นได้แล้ว ตาชมพูน่ารัก ตะมุตะมิไปดีกว่า ไปดู ไปหลับอีกสักงีบเดียว เดี๋ยวค่อยไปดูมาม่าที่ต้มไว้ ไปงีบอีกสักนาทีเดียว จะเป็นไรไปหรอกเนาะ นอนนะง่วง เฮ้ย นอนแล้วหรอ ฉันนอนด้วย เฟล คอเฟล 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 หลับสักงีบหนึ่งและปะ เราไปดูมาม่าที่ต้มไว้ดีกว่า ปะ ตื่นมาสดใสน่าแบบ ดีขึ้น โอ้โห เฮ้ย ไฟลุก พี่ปิดแก๊สเลย พี่เป็นคนทำมา ปิดไม่เป็น ก็เหมือนปิดพัดลมที่โรงเรียนนั่นแหละ ปิดไงวะ ปิดมั่วๆ ไม่เป็นไม่ดับ ต้องโทรหาช่างดับเพลิง มีตังค์ไหม ไม่มี ที่เธอเก็บของแม่เอาไปใช้เลย ดีดีดี ไปรอรถดับเพลิง ว่าแต่เรามีโทรศัพท์หรอ ไม่ได้ ลูซี่ออกมาก่อน ออกมาก่อน มามา ก่อนที่ไฟมันจะลุกมากกว่านั้น โอ้ย รีบทำลายหลักฐานก่อนที่แม่จะรู้ เร็วเร็วเร็ว ดีแล้วที่น้องออกมาไม่งั้นโดนด่ายับแน่ๆ ไปอยู่บ้านคุณพ่อแล้วไม่สนใจแล้ว เอาหนีไปหาบ้านคุณพ่อเฉย อ๋อรู้แล้วเพราะบ้านไฟไหม้ เลยไม่อยากอยู่บ้านนี้ใช่ไหม ไปไปไปดีแล้ว จะได้ไม่เป็นตัววุ่นวาย มีบ้านจะถูกไฟไหม้ ไปเราต้องทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ขับรถดับเพลิง วีโว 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 รถดับเพลิงกำลังจะไป วีโว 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 ไป โอ้ my god ออกมาจากบ้านก่อนนะทุกคน ออกมาก่อน ออกมาก่อน ออกมาบ้านหลังนี้ก่อนก็ได้ นี่นี่นี่ มาเขตบ้านหลังนี้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเข้าตา แล้วแสบตาเอามามา ออกมาก่อนเด็กๆ ไฟลุกกันทั้งบ้านเลยเนี่ยไม่กลัวเหรอ โอ้ รีบมาก่อนที่ไฟบ้านจะไหม้ ถ้าไม่อยากมีบ้านอยู่ก็รีบ ถ้าอยากมีบ้านอยู่ก็รีบขึ้น รีบมาเขตนี้ มามา โอ้ย เดี๋ยวจะถูกไฟครอบมันนี้ ไปไป ฉีดน้ำก่อน ฉีดน้ำให้ก่อน น้ำจะหมดไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยว ไป จะไปเอง ไฟ หาห้องเข้าก่อน โอ้ นี่ก็ไฟ ถ้าเกิดเปิดชั้นสองมานี่ โอ้โห คิด มาจากไหนเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยว มาจากการต้มมาม่านี่แหละ มา มา ปิดแก๊สให้ ปิดแก๊สมันก็ไม่หายว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไป ไฟรีบดับเร็ว เยอะมากๆเลย ไฟกำลังยุบยุบยุบ เรื่อยๆ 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 โอเค เสร็จแล้ว มาจ้า เสร็จแล้วบ้านของพวกหนูอยู่ได้แล้ว กลิ่นอาจจะมีกลิ่นไหม้ๆติดบ้านบ้างนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ โอ้ ไป โบนักไปกันเด็กๆเข้าบ้าน เราก่อนที่จะทำกับข้าวเช็คดีๆแล้ว มาม่าไหม้หมดแล้วมั้ง คงสงสัยน่าจะไม่ได้กินแล้วแหละ เฮ้ย ไป บ๊ายบายจ้า พี่ไปทำงานต่อละ